สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอหนึ่งที่ตอนแรกพิมไม่ได้วางแผนเลยนะคะว่าจะทำแต่ว่าพอมันผ่านปีใหม่มาสักห้าวันเจ็ดวันสิบวันมันชักรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เราต้องทำนะอะไรประมาณนี้นะคะมันก็คือวิดีโอที่พิมกำลังจะพูดถึงเกี่ยวกับ makeup ต่างๆนะคะทั้งหมดยี่สิบหกชิ้นปีที่แล้วปีสองพันสิบสามใช่ไหมแต่ที่จะแค่สิบสามชิ้นสำหรับพิมมันรู้สึกมันไม่ได้อะมันไม่สามารถจะคัดอะไรบางอย่างที่ได้เพราะนั้นขอยี่สิบหกชิ้นนะคะคือสองเท่าของปีสองพันสิบสามนั่นเองนะคะเอาล่ะมาค่อยๆดูกันไปเลยนะคะตามพิมพ์แยกตามกลุ่มไว้ละนะอย่างแรกก็คือพวกเกี่ยวกับ base makeup ทั้งหลายนะคะ base makeup เนี่ยถ้าพิมพ์จะต้องลงรองพื้นนะถ้าพิมพ์จะต้องลงรองพื้นปกติเนี่ยพิมพ์เป็นคนที่ลงรองพื้นน้อยมากจะใช้คอนซีลเลอร์หรืออะไรพวกนี้นะคะหรือว่าจะใช้แค่แป้งผสมรองพื้นลงอย่างเงี้ยเพื่อให้ผิวมันหายใจได้นะคะแต่ถ้าเกิดจะต้องลงรองพื้นแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรองพื้นทางเลือกของพิมพ์เลยนะคะคือเจ้า Artistry นะคะ Youth Extend นะคะสีที่พิมพ์ใช้เนี่ยจะเป็นสีสี sand นะคะสี sand เบอร์ แอล สอง ดับเบิลยู หนึ่ง นะรายละเอียดชื่อสีค่อนข้างยาวนะคะจะมีหน้าตาขวดเป็นแบบนี้นะคะก็จะบอกว่าเป็นรองพื้นตัวหนึ่งที่แบบผิวอายุมากอย่างพิมพ์ใช้แล้วรู้สึก happy รู้สึกว่าผิวยิ้มได้เลยประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันมีความชุ่มชื่นเยอะก็อยากคุณดูชื่อแล้วกันเขาบอกว่า lifting smoothing foundation และเป็น youth extend อะ <laughs> ผิวที่แก่ๆมันอยากจะมีความเป็นเด็กมากยิ่งขึ้นเลยพวกนี้นะคะเพราะนั้นตัวนี้นะคะเป็นแบบ base ของพิมพ์ในปีที่แล้วนะคะสำหรับในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะคอนซีลเลอร์เนี่ยพิมจะ love ตัวนี้เป็นพิเศษนะคะคือ NARS นะคะ Radiant Creamy Concealer นะคะสีที่พิมใช้คือสี Medium สองนะคะหรือว่าสีที่ชื่อว่า Ginger นะคะชอบสีนี้มากวันนี้เนี่ยพิมก็ใช้ตัวนี้เนี่ยแหละนะคะลงคือพิมไม่ได้ใช้รองพื้นด้วยซ้ำนะวันนี้วันนี้พิมใช้แค่เจ้าคอนซีลเลอร์เนี่ยนะคะลงตามจุดต่างๆที่พิมต้องการเอ่อทำให้สีผิวดูสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ใช้แปรงลงคู่กันนะคะแปรงก็เป็นอีกหนึ่ง item เช่นกันนะคะที่ติดอยู่ในยี่สิบหกชิ้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันนะอันนี้ก็คือจะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีที่สุดในปีที่แล้วของพิมพ์นะคะสำหรับแป้งนะคะแป้งเนี่ยพิมมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะคะจะเป็นในกลุ่มเป็นแป้งฝุ่นตัวหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นแป้งอัดแข็งตัวหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยถามบอกทำไมมันยังอยู่ในพลาสติกอีกล่ะเพราะว่าตัวที่ชอบมากเนี่ยอันนี้เนี่ยนะคะปีที่แล้วเนี่ยใช้หมดตลับไปแล้ว ไม่น่าเชื่อปกติพิมเป็นคนที่ใช้แป้งช้าและน้อยไม่หมดสักทีเว่นเวอร์อะไรประมาณนั้นอยู่นั่นแหละนะคะอันนี้เดี๋ยวจะแกะให้ดูหน้าตาเลยนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นแป้งของอวิยองนะคะอวิยอง Press Setting Powder เอส พี เอฟ สิบแปดนะคะปริมาณบรรจุ สิบจุดห้า กรัมนะสีที่พิมใช้เนี่ยจะเป็นสีที่รู้สึกว่าจะเป็นสีที่ขาวที่สุดของเขานะคะคือสี Lucent Ivory นะคะอ่าเปิดหน้ากล่องให้ดูแบบนี้นะคะ พิมเป็นคนที่ใช้แป้งหมดช้ามากแล้วก็ไม่ค่อยจะชอบใช้อะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าพอมาเจอตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแป้งอัดแข็งไม่ผสมรองพื้นที่ใช้แล้วผิวมีความสุขอีกหนึ่งอันนะคะใหม่เอี่ยมนะคะ นี่นะคะเป็นของอวิยองแบบนี้หน้าตา เขาจะมีรุ่นเดียวกันนี้นะคะแต่เป็นรุ่นที่แบบว่าผสมรองพื้นด้วยนะแต่ของพิมเนี่ยพิมจะใช้รุ่นที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะหน้าตาของแป้งจะเป็นแบบนี้ เนื้อดีมากใช้แล้วแบบเท่าไหร่เท่ากันนะคะพอไปคุยกับน้องมัมมี่โบวี่นะคะน้องโบนะคะน้องโบก็บอกว่าน้องโบใช้นี้แล้วก็ติดใจเหมือนกันป้าอะไรประมาณนี้ก็เลยอ๋อรู้ว่าเออเรามีพวกนะเรามีคนที่เขาชอบอะไรเหมือนกับเรานะคะสำหรับตัวแป้งฝุ่นนะคะจะเป็นแป้งฝุ่นของทรีนะคะเป็นแป้งฝุ่นที่ดีที่สุดจริงๆคือเรียกว่าหลังจากที่พิมพ์ลงไม่ว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์หรือลงรองพื้นเสร็จแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะเซ็ตให้มันดูนวลเนียนนะแล้วไม่ต้องมาลงแป้งตอนตบท้ายตอนหลังจากแต่งหน้าเสร็จอีกอะตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะพอลงแล้วมันจะทำให้รู้สึกแบบเหมือนหน้าเราเป็นใยไหมอะค่ะมันความรู้สึกนั้นจริงๆคือแป้งตัวอื่นให้ความรู้สึกนี้ไม่ได้แป้งลอร่าให้ความรู้สึกนี้ไม่ได้แต่อันนี้ลงรู้สึกรู้สึกแบบ เหมือนมีแบบใยไหมครอบอยู่บนหน้าเราอะเออนะอันนี้ต้องต้องลองเองนะบอกไม่ได้ไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ว่ามันทำอย่างไรยังไงนะคะสำหรับแปรงแต่งหน้าที่ชอบที่สุดนะคะในปีที่แล้วมีสองอันด้วยกันนะคะมาจากสองยี่ห้อเลยนะคะอันแรกนะคะจะเป็นของ Sigma นะคะเป็นนี้เป็น Concealer Brush นะคะเบอร์ เอฟ เจ็ดสิบห้า นะคะปกติแล้วเนี่ยพิมจะใช้แปรงตัวนี้นะคะในการลงคอนซีลเลอร์นี้มันเป็นแปรงที่ ชอบมากเลยคือเขาออกแบบมุมของมันมาเนี่ยนะคะได้พอดีมากๆเลยแล้วก็มีความหนาแน่นของขนแปรงเนี่ยอย่างดีแล้วก็เด้งนะคะเวลาที่ลงเนี่ยพิมจะค่อยๆลงจึ๊บๆๆๆอย่างนี้ไปเรื่อยนะคะมันสามารถที่จะเก็บเนื้อผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้ดีแล้วก็ปล่อยออกได้ดีแปรงบางตัวเนี่ยคุณใช้เสร็จนะคะใส่เข้าไปมันก็เข้าไปอุดอยู่ข้างในมันไม่ยอมปล่อยกลับออกมาถูกไหมเปลืองผลิตภัณฑ์นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาได้แล้วได้ดีมากเลยแล้วก็ใช้แล้วมันรู้สึก happy สุดๆนะคะสำหรับแปรงนะคะอันนี้จะเป็นของ Real Techniques นะคะเป็นแปรงที่ชื่อว่า Contour Brush นะคะแปรงอันนี้เข้าใจว่าน่าจะมาเป็น มาเป็นเซตนะคะมาเป็นเซตแต่วันนี้พิมดึงออกมาแค่อันเดียวอันนี้เนี่ยจะเป็นแปรงที่พิมใช้ในการลงแป้งนะคะคู่กับแป้งอาวิยองคือจะใช้แปรงนี้วนลงไปบนตลับของในตลับของแป้งเลยนะคะแล้วก็ลงโดยที่ใช้วิธีเคาะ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 แบบนี้หลังจากนั้นค่อยปัดเกลี่ยให้เท่ากันนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้แปรงแปรงแป้งอันใหญ่เราก็ต้องใช้แปรงแป้งอันใหญ่ลงได้แค่บางจุดนะคะอย่างเช่นหน้าผากแก้มอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เราลงไม่ถึงเข้าไม่ถึงอย่างเช่นตรงเนี้ยค่ะซอกบุมตาปีกจมูกนะคะอะไรอย่างนี้เห็นไหมตรงช่วงเนี้ยระหว่างจมูกกับปากนี้นะคะเพราะนั้นก็รู้สึกว่าเราจะใช้แปรงสองอันสามอันไปทำไมนะคะพิมก็ใช้แปรงอันนี้อันเดียวเลยนะคะเป็นแปรงที่แบบว่ามุมกำลังดีขนาดกำลังดีนุ่มแล้วที่สำคัญสามารถเก็บแป้งขึ้นมาได้ดีนะคะแล้วเวลาที่เราเคาะลงบนผิวหน้าเนี่ยมันนุ่มมากเลยนะคะเพราะนั้นอันนี้นะคะที่สุดของปีที่แล้วมาถึงกลุ่มของพวก shading กันบ้างนะคะ shading ปีที่แล้วเนี่ยมีสองชิ้นนะคะจะมีอันแรกนะคะนี่จะเป็นของ Smashbox นะคะเป็นตัว Bronze Light นะคะ Bronzer สีชื่อว่า Suntan Matte นะคะอันนี้เนี่ยต้องซื้อจากต่างประเทศนะคะหรือว่าสั่ง pre-order อะไรแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยพิมพ์ได้มาจากร้านพี่ตุ๊กตุ๊กสไตล์นะคะเข้าใจว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่ไซส์เต็มด้วยเพราะว่าตอนพิมพ์ได้มามันจะเป็นแบบเป็นเซตมีมาสคาร่ามีอะไรอย่างเงี้ยชิ้นเล็กๆๆๆเนี่ยนะคะแล้วก็มีเจ้าตัวนี้มาด้วยซึ่งอันนี้ขนาดสามกรัมแต่บอกเลยว่าสามกรัมคงใช้สักชาตินึง ไม่หมดง่ายๆนะคะเป็นสี Contour ที่เข้ากับผิวเอเชียได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถที่จะใช้กับผิวที่เข้มกว่าพิมพ์อ่ะ หนึ่งถึงสอง เฉดได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผิวประมาณพิมพ์หรือผิวอ่อนกว่าพิมพ์นะ ก็ยังคงใช้ได้แต่ว่าใช้ปริมาณน้อยลงนิดหน่อยนะคะ สวยมากๆเลยคือสะลงแล้วไม่รู้สึกว่าโคลนอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ shading highlight อีกหนึ่งชิ้นนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Can Make Nose Shadow Powder นะคะ เป็นเอ่อเป็นคู่ดูโอว่ากันเถอะคู่ดูโอนะคะที่มีทั้ง shading แล้วก็ไฮไลท์มาในตัวสำหรับเจ้า Smashbox เนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่เป็นเนื้อ matte เลยนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ของ Can Make เนี่ยจะมีความเขาเรียกอะไรอะมีวิบวิบวิงวิงนิดนึงนิดเดียวนะคะ ไม่เยอะนะคะ เพราะนั้นใครที่กังวลใจว่าใช้ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะแวบหน้ามันจะประกายอะไรเวอร์ขึ้นมานะคะ ไม่มีนะคะสำหรับนี้ข้อดีของเจ้าวันนี้ก็คือว่าหาซื้อง่ายนะคะ เพราะว่ามีใน วัตสันนะคะรู้สึกว่า Can Make นี่จะมีในร้านวัตสันด้วยนะคะ จากนั้นมาถึงแก้มบ้างนะคะ แก้มเป็นสองยี่ห้อซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่ยังกังวลใจว่าตายแล้ว Tarte มันไม่มีขายแต่ว่าพอ Sephora เปิดที่เมืองไทยปุ๊บคราวนี้ Tarte มีขายแล้วนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีที่ชื่อว่า Adventurous นะคะ เป็น Amazonian Clay นะคะ blush ของเขานะคะ พิมชอบถ้าคุณเห็นจุดอะไรเล็กๆตรงกลางตรงนี้ นี่คือพิมชน pan แล้วนะคะ ชนก้นแล้วนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยพิมเป็นคนที่ใช้ของหมดยากอะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าใช้บ่อยจนถึงก้นจริงๆนะคะ สุดยอดมากๆ แล้วก็คุณสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ เพราะนั้นไม่ใช่ limited item หรือต้อง pre order กันอีกต่อไปนะคะ ถ้าซื้อชิ้นเดียวซื้อไปเถอะนะคะ ที่ Sephora แล้วซื้อหลายชิ้นแนะนำว่า pre order เหมือนเดิมเพราะ Sephora ยังแพงอยู่นะคะสำหรับ blush on ชิ้นที่สองนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ สีเบอร์ ซี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ของ Missha นะคะที่จะบอกว่าเป็น blush ที่สีกำลังดีมากๆสำหรับผิวเอเชียอะไรประมาณนี้คือปกติเนี่ยค่ะ อย่างวันนี้นะพิมใช้สองสองสีนี้เลยนะคะ ใช้สีนี้เนี่ยลงตรงช่วงด้านในนะคะ จากช่วงโหนกข้างในตึ๊ดๆออกมา เสร็จแล้วพอลงครบปุ๊บเนี่ยนะคะ พิมเอาเจ้าสีนี้ค่ะ ลงด้านหน้าแล้วก็เกลี่ยปัดทั้งหมดทับอีกรอบหนึ่งให้มันดูนวลนวลนวลนัวนะคะสองสีนี้นะคะ สุดยอดชอบ love นะคะ มากๆเลย ใครที่อยากดูรู้สึกว่าตอนนี้Missha เท่าที่พิมทราบนะมี shop อยู่ในสยามสแควร์นะคะ มาถึงอายแชโดว์นะคะ ใครใครบ้างไม่ใช้อายแชโดว์นะคะ ปีที่แล้วนี้ สอง อันที่พิมประทับใจปลื้มสุดๆนะคะ จะเป็นอันแรกจะเป็นของ Tree นะคะ Tree ตัวนี้จะเป็น โฟร์ ดี Eyeshadow Palette นะคะ นี่จะเป็นเบอร์สองนะคะ เขาจะออกมามีรุ่นใหม่มีอะไรมานะคะ แต่ว่าพิมก็ยังคงชอบรุ่นนี้อยู่นะคะ ที่พิมชอบแผงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีสีน้ำเงิน มีสีเหลืองอ่อน มีสีเข้ม สีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสีที่โปรดปรานที่สุด คุณนกได้ยินนี้มาหลายรอบมากแล้วเพราะพิมพูดหลายครั้งในหลายวิดีโอมากคือพิมชอบเจ้าสีเหลืองตัวนี้มากนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีที่มีประกายมีวิบวิบเวิงวิงนะคะทำให้สามารถนำมาลงตรงใต้หัวตาตรงขอบตาล่างได้มันดูสว่างมีประกายขึ้นมานะคะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยพก palette นี้ palette เดียวก็จบนะคะ ข้อเสียอย่างเดียวคือราคาค่อนข้างสูงนะ Tree เนี่ยมีเคาน์เตอร์อยู่ในห้างอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นชิดลม พารากอนอะไรพวกนี้ก็มีนะคะ มาถึง palette ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นของ Sigma นะคะ หลายคนรู้จัก Sigma ว่าเออ Sigma ขายแปรงอะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้ว Sigma มีขาย makeup ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ palette เอ่อเขาเรียกอะไรอายแชโดว์นะคะ ที่มาในคอลเลกชันที่ชื่อว่า Enlight ของเขานะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มสี Warm Neutral นะคะ นี่คือลักษณะของกลุ่มสีของเขาที่ระบุมาด้านหลังกล่องนะคะ แล้วก็ชอบ packaging มากนะคะ เพราะเป็น cardboard cardboard box ธรรมดานะคะ แล้วก็มีกระจกให้ด้วย แล้วที่สำคัญคือกระจกไม่เบี้ยว <laughs> หลายๆหลายๆอันเนี่ยกระจกมาเบี้ยวนะคะ ส่องแล้วปากเบี้ยวหน้าเบี้ยว ดูสีนะคะ ต้องบอกว่าสีอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ามีความหลากหลายนะคะ ไม่ค่อยน่าเบื่อ ถามบอกทำไม Naked ถึงไม่ติดแนวนี้ Naked ยังไม่ติดแนวนี้ เพราะว่า Naked เนี่ย ยังมีสีที่แบบว่าไม่คลุมโทนทั้งหมดนะคะ คือมีสีไปตรงสีอ่อนๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีสีเข้มอยู่เพียงไม่กี่สีทำให้เราเล่นอะไรไม่ค่อยได้มากสำหรับคนที่ชอบ smoky ก็จะรู้สึกว่ายัง smoke ได้ไม่เต็มที่นะคะ smoke ได้ไม่หลายเฉด แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ จะมีทั้งสีอ่อนที่สามารถแบบลงหัวตาผสมหัวคิ้วอะไรพวกนี้ได้ มีสีเนื้อ matte นะคะที่สามารถที่จะใช้ในการคัดเบ้าได้นะคะ แล้วก็มีสีที่แบบเป็นประกายวิ้งมีสีเข้มที่มีทั้งที่เป็นสีออกโทนเบอร์กันดี สีน้ำตาลแบบ gunmetal น้ำตาลนะคะ อะไรพวกนี้ค่ะ คือมีสีเข้มหลายสีนะคะทำให้สามารถเล่นได้เยอะกว่านั่นเองนะคะ แต่ว่าสำหรับของ Sigma พิมเข้าใจว่า ถ้าเกิดว่าไม่ pre-order อาจจะต้องลองไปเช็คใน Sephora ดูนะคะ เพราะนี้พิมไม่แน่ใจว่าคุณสามารถหรือยังนะคะที่จะซื้อใน Sephora สำหรับในกลุ่มของดวงตานะคะยังไม่จบจะเป็นอายไลเนอร์นะคะ แต่ว่าอันนึงจะเป็นอายไลเนอร์เป็นดินสอนึงจะเป็น liquid eyeliner นะคะสำหรับอายไลเนอร์ของดินสอนี้จะเป็น Urban Decay ยี่สิบสี่ เจ็ด สี Perversion นะคะ ถ้าคุณดูจากความยาวดินสอคุณจะรู้ว่ามันหายไปเยอะพอสมควร ตอนแรกที่มาจะแท่งยาวประมาณเท่านี้นะคะ แล้วพิมเองเนี่ยเป็นคนที่มีอายไลเนอร์เยอะมาก <laughs> ถ้าเกิดว่าแท่งนี้มันถูกเหลาจะเหลือเท่านี้ได้เนี่ยแสดงว่าใช้ไปเยอะจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับแท่งอื่น เป็นสีที่ดำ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 จริงๆนะคะ แล้วก็พอเขียนแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะเลื่อนไปไหนนะคะ สามารถเขียนได้ทั้งขอบตาบนขอบตาล่าง waterline สบายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแท่งนี้แท่งเดียวเนี่ยสามารถที่จะระบายบนเปลือกตานะคะ แล้วเอาแปรงเกลี่ยให้ฟุ้ง กลายเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็น smoky eye สีดำๆเทาๆนะคะ ภายในขั้นตอนเดียวได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้สำหรับชิ้นที่สองนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Tear Eyeliner นะคะ นี่จะเป็นของ Etude House นะคะ วันนี้พิมก็ลงนี้มา จริงๆ แล้ววันนี้เนี่ยใช้หลายชิ้นที่อยู่ในนี้นะคะ ก็คือว่าจะเป็น Eyeliner เนื้อ อย่างเงี้ย เป็นน้ำน้ำเป็นเจลเจลแบบเป็นน้ำน้ำแบบนี้นะคะ เป็น liquid ว่างั้นเถอะ แต่ว่าความพิเศษของเขาที่ต่างจากยี่ห้ออื่น มันเป็นเพราะว่าเจ้าตัว glitter ของเขาเนี่ยนะคะ มันมีความละเอียดมากทำให้เวลาที่ลงแล้วเนี่ยมันไม่ดูเป็นก้อนๆ glitter บางยี่ห้อที่เป็นก้อน คุณจะรู้สึกเหมือนเวลาเห็น glitter ที่อยู่ใน ยาทาเล็บอะค่ะ มันช้างมันใหญ่มาก พอมันใหญ่มากปุ๊บมันมาทาบนเล็บมันก็ไม่ติดถูกไหมมันไม่ค่อยจะออกมาเออแต่อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเล็กมากๆ มันทำให้เราสามารถที่จะแบบว่าลงไปใต้ตาปุ๊บ แค่ทุกหยดที่มันลงมาค่ะ มันจะรู้สึกเปล่งประกาย มันทำให้เมคอัพที่ดูธรรมดา มันดูพิเศษขึ้นมาทันทีเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ซื้อที่ช็อปนะคะ ซื้อที่ช็อปของ อี ทู ดี สำหรับคิ้วนะคะ คิ้วครั้งนี้มี สาม ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นแรกหลายคนบอกโอ้เห็นทุกวิดีโอเห็นมาแล้ว สาม ปีนะคะ อันนี้นะคะเป็นดินสอเขียนคิ้วของ Christian Dior นะคะ ที่พิมชื่นชอบ love ที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสีที่ชื่อว่าสี brown นะคะ หน้าตาแบบนี้เป็นดินสอแบบที่ต้องเหลาเอาเองด้วยนะคะ แท่งหนึ่งประมาณ เจ็ด แปด แปด เก้าร้อยอะไรประมาณนี้ แต่ต้องบอกว่าแท่งหนึ่งใช้ forever เหมือนกันนะคะ ตอนแรกที่มาเนี่ยแท่งยาวเท่านี้ เรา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 นะคะ ก็ลดลงมาเหลือประมาณเท่านี้แล้วนะคะ ใครที่ชอบลองดูค่ะ ต้องบอกว่าเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เนื้อไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะคะสำหรับใครที่ชอบประเภทแท่งแข็งที่แบบว่าเนื้อแข็งๆแล้วต้องฝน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 อะไรแบบนั้นนะอาจจะต้องไปดูพวกชูเอมูระอะไรพวกนี้ แต่ถ้าใครที่ชอบที่แบบเนื้อเกือบจะไม่แข็งแต่ก็เนื้อค่อนข้างนุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขียนนะพิมแนะนำนะคะของ Christian Dior สำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นเป็น brow powder แล้วกันนะคะ เป็นแบบเป็นเนื้อฝุ่นนะคะ พิมจะแนะนำตัวนี้ค่ะ เป็นมีเป็น browsing นะคะอันนี้ของพิมคือสี medium นะคะ มาจากยี่ห้อ Benefits นะคะ ในตลับนี้เนี่ยก็ต้องถือว่ามาครบถ้วนพอสมควรนะ มีของแทบจะทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวพยายามเปิดนะ ก็คือว่าจะมีทั้งที่เป็นเนื้อฝุ่นนะคะ เป็นแว็กซ์ แล้วก็มีแปรงทั้งสองอันนะคะ ที่ใช้กับทั้งสองอย่างนี้ แล้วก็มีแหนบให้ด้วยนะ ในกรณีที่ขนคิ้วมันขึ้นเราอยากจะแบบ groom ให้มันแบบ perfect ก่อนที่เราจะเขียนนะคะ สีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีน้ำตาลที่ สามารถแต่งไปงานได้ สีน้ำตาลบางน้ำตาลเนี่ยนะคะ มันเป็นน้ำตาลที่อ่อนเกินไปทำให้เวลาที่คุณลงคิ้วแล้วปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่ามันยังเข้มไม่พอเวลาถ่ายรูปแล้วหน้าคุณจะจืด แต่สีน้ำตาลของของเอ่อ Benefits Browsing สี medium เนี่ยนะคะ มันเข้มพอที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันลงอันนี้แหละรับรองไปถ่ายรูปเกิดแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ใช้คู่กันกับเจ้า Browsing อันนี้นะคะ คือ Give Me Brow นะคะ ของ Benefits เหมือนกัน อันนี้เนี่ยเป็นมาสคาร่าคิ้วสำหรับคนที่แบบขนคิ้วน้อย ซึ่งพิมพ์ ดิฉันเองแหละขนคิ้วน้อยนะคะ หนึ่งสิ่งที่พิมชอบของเขานะคะ ก็คือว่าหัวแปรงที่เล็ก มันทำให้แบบเวลาที่ลงที่คิ้วเนี่ย มันไม่เลอะข้างบนเลอะข้างล่างเลอะไปหมดนะคะ บางยี่ห้อเนี่ยเอ่อมาสคาร่าคิ้วหัวใหญ่เท่ามาสคาร่าขนตาเลยพิมว่ามันใหญ่เกินไปนะคะสำหรับอันนี้สุดยอดมาก แล้วก็เท่าที่จำได้นะเขามีสองสีนะคะ สีที่พิมใช้ตัวนี้จะเป็นสี light medium นะคะ แล้วเขาจะมีอีกสีหนึ่งชื่อว่าสี medium dark นะคะ เพราะนั้นใครที่อยากจะลองมาสคาร่าคิ้วดีๆนะคะ ลองของ Benefits ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ อยู่ในกลุ่มตายังไม่จบนะคะ จะเป็นมาสคาร่ากันบ้างนะคะ มาสคาร่ามีสองอันนะคะ หาซื้อง่ายทั้งคู่ราคา จับต้องได้ทั้งคู่นะคะ อันแรกเลยนะคะที่ชอบมากๆนะคะ ซี เอ Killer Volume นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่า อุ้ยสงสัยต้องเป็น Maybelline ที่เป็นตัวที่เป็นสีม่วงๆนะคะ แต่ว่าอันนั้นก็ชอบเหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอใช้แล้วปลื้มกว่านะสำหรับพิมนะคะ เพราะพิมเนี่ยเป็นคนที่ขนตาทิ่มลงตรงและดัดไม่ค่อยขึ้น แต่อยากจะให้คุณเห็นวันนี้นิดนึงไหนขอซูมนิดนึงนะคะ วันนี้เนี่ยพิมพ์ดัดขนตาแล้วปัดด้วยเจ้านี่นะคะ ทั้งขนตาบนและขนตาล่างคุณดูแล้วกันว่ามันขึ้นมันใช้ได้ทีเดียวนะคะ ไม่คือแบบไม่มีอะไรจะ complain เลยที่สำคัญคือราคาไม่ได้แพงมากเกินไปแล้วก็หาซื้อง่ายมากๆนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็น หัวแปรงนะคะ หัวแปรงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงปลายเนี่ยจะโค้งงอนนิดนึงด้วยนะคะทำให้เวลาที่เราปัดที่ขนตาล่างเนี่ยสามารถที่จะจึ๊กๆอย่างเงี้ยเข้าไปได้ง่ายนะคะพิมบอกเลยคุณจำอย่างเดียวฝาสีชมพูบานเย็นนะคะ ฝาสีชมพูบานเย็นเพราะมันจะมีรุ่นสีฝาสีฟ้า ฝาสีทอง ฝาสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่บอกเลย Killer Volume สีชมพู ถ้าเกิดว่าขนตาคุณปัดไม่ค่อยขึ้นแบบพิมพ์นะคะสำหรับอีกอันนึงนะคะที่ชอบมากๆเลยนะคะ เป็นของ Majorica Majorca นะคะ อันนี้ชื่อว่า Lash Enamel Glamour Volume On นะคะ ชื่อยาวนิดนะคะ อันนี้จะเป็นมาสคาร่าที่เรียกว่าสามารถที่จะเอาเจ้าน้ำซอสของมันเนี่ยมาติดบนขนตาเราได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเพราะอะไรมันถึงได้ดึงดูดมาติดอยู่ที่ขนตาเราได้นะคะ เนื้อซอสของเขามันดีจริงๆ แล้วก็ลักษณะของแปรงเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่าเป็นแบนแบบนี้นะคะ คือดีมากๆ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือพิมพ์รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันไม่ค่อยจะทำ ไม่ค่อยจะเก็บความโค้งงอนของขนตาหลังจากที่ดัดแล้วแล้วปัดเนี่ยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพิมพ์ดัด ดัดให้เป็นหลาย step อะค่ะประมาณห้า step เพื่อให้ขนตามันงอนขึ้นเชิดขึ้นเสร็จแล้วก็ปัดด้วยเจ้าตัวนี้ คือเมื่อปัดด้วยเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ Killer Volume เนี่ยขนตาที่พองอนแล้วแล้วปัดแล้วมันจะงอนอยู่อย่างเงี้ยไปทั้งวันเลย แต่ถ้าเจ้าตัวนี้เนี่ยน้ำซอสมันจะติดเยอะขนตามันจะดูเป็นแผงเป็นอะไรแต่ว่าปัดแล้วมันไม่ค่อยงอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ ชอบแบบไหนนะคะก็ไปลองดูได้สำหรับกลุ่มขนกลุ่มตายังไม่จบนะคะ ก็จะมีขนตาแล้วก็กาวนะคะ กาวเนี่ยนะคะใช้มาตอนนี้เนี่ยถ้าครบถ้าถึงเดือนห้าปีนี้ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็ครบสองปีแล้วนะคะ ยังใช้ไม่หมดไปถึงไหนเลยนะคะ กาวของดูโอนะคะ สีที่ใช้จะเป็นสีดำนะคะ ดีมากๆ ต้องบอกว่ากาวติดขนตาเป็นอะไรที่พิมรู้สึกว่าคุณควรจะลงทุนในของดีนะคะ เพราะคุณอย่าลืมว่ากาวเนี่ยสารเคมีล้วนๆนะคะ แล้วก็พวกสารเคมีเนี่ยมักจะมีไอระเหย ถ้าเกิดคุณซื้อของที่มันไม่ค่อยดีนะคะ แล้วไปติดบนขนตาแล้วขนตามันใกล้ดวงตามาก คุณไม่อยากจะให้อะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นกับดวงตาที่คุณรัก วันนี้คุณยังมองเห็นชัด คุณไม่อยากจะให้พรุ่งนี้มองเห็นมัวแล้ววันมะรืนมองไม่เห็นถูกไหม เพราะนั้นพิมแนะนำว่ายอมจ่ายตังค์ซื้อของแพงนิดนึงนะคะ แล้วมันคุ้มอ่ะ มันใช้ได้นาน สอง ปียังไม่ไปไหนพิมว่าหลอดนี้ต้องมี สาม ปีครึ่งแน่นอนนะคะสำหรับขนตาปลอมนะคะ ยี่ห้อพิมชื่นชอบนะ พิมรู้สึกว่าจริงๆแล้วพิมก็ชอบอาเดลเหมือนกัน แต่ความรู้สึกพิมคือหูอาเดลค่อนข้างแพงนะคะ แต่ว่ายี่ห้อหนึ่งที่เป็นทางเลือกได้นะคะ ก็คือ Coslux นะคะ จริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่รุ่นที่พิมชอบที่สุด แต่ว่าบังเอิญเป็นรุ่นที่แบบยังอยู่ในกล่องยังไม่ได้แกะอะไรไปไหนนะคะ พิมต้องบอกว่าขนตาของเขาเนี่ยสวยหลายรุ่นหลายเบอร์มากนะคะ ชอบใส่มากแล้วก็ที่สำคัญคือขอบของมันเนี่ยไม่แข็งเกินไปนะคะ สามารถที่จะแบบว่าจับขยับให้มันเข้ารูปแล้วก็วางปุ๊บแล้วมันก็อยู่ได้เลยนะคะ บางยี่ห้อเนี่ยพอวางเสร็จหางกระเดิดอะไรอย่างนี้ถูกไหมบางวางเสร็จหัวกระเดิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแข็งเกินไปหรือว่าบางยี่ห้อเนี่ยจับให้มันโค้งยังไม่ได้เลยมันพยายามจะเด้งออกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าพิมจำได้ก็ ราคาเต็มน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบร้อยเลยยิมกันนะคะ แต่พิมจะเห็นพวกตามร้านที่อยู่บนเอ่อบนเน็ตอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซาโลล่าหรืออะไรพวกนี้นะ ที่เป็นเว็บไซต์ขายของเนี่ย เดี๋ยวก็มีมาละทรงเซลอะไรด้วยนะคะ เหลือเหลือ สี่สิบเก้า บาทบ้างอะไรบ้าง ถูกกว่าไปซื้อพวกที่เป็นเอ่อพรีซิโอซา ตามร้านอะไรอย่างเงี้ย กล่องหนึ่งพรีซิโอซ่ามีก็ห้าสิบบาทกันนะ ถ้าไอ้นี่ได้มาในราคา สี่สิบเก้า บาทคุ้ม <laughs> นะคะ เราจะบอกเลยว่าคู่หนึ่งของเขาเนี่ยนะ พิมพ์ใช้แล้วเก็บดีๆ ถอดทำความสะอาดดีๆนะคะ พิมพ์ใช้คู่หนึ่งสามสิบครั้งอะนะคะ พี่ต้องบอกเลยว่าพิมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเวลาที่มันเจ๊งมันเจ๊งเพราะอะไร พิมก็พอจะรู้แล้วพอพักละเวลาที่เราทำความสะอาดกาวออกเนี่ยนะคะ บางทีเล็บมันไปจิกโดน ขนตาหลุดพรืดออกมาเป็นเส้นเลยนะคะ ก็เซ็งไปสำหรับสุดท้ายนะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลุ่มก่อนสุดท้ายแล้วกัน ก่อนสุดท้ายจะเป็นกลุ่มลิป ทุกคนอาจจะรออยู่นะคะว่าลิปเป็นของยี่ห้ออะไรอย่างไรบ้างนะคะ อันแรกเลยดีกว่านะคะ เป็นเป็นยี่ห้อเป็นรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นหนึ่งของเขาแล้วกันอาจจะไม่ใช่สีนี้ซะทีเดียว เพราะว่าจริงๆเขามีหลายสีมากพิมก็จะหยิบสลับกันไปนะคะ อันนี้จะเป็นลิปสติกของ Oriflame นะคะ เป็นรุ่นเขาเรียกว่า Triple Core ถ้าพิมจำไม่ผิดนะคะ ถามบอกทำไมถึงเรียก Triple Core เพราะว่ามันมีสาม สามเขาเรียกสามชั้นนะคะ มีข้างในนะคะ ในสุดออกจะเป็นแบบเซรั่มบำรุงริมฝีปากกระเถิบออกมาอีกชั้นหนึ่งจะเป็นแบบออกเนาะแนว gloss นิดนึงนะคะ แล้วก็ชั้นนอกสุดจะเป็นแบบลักษณะลิปสติกอะไรเงี้ย เป็นลิปที่แบบว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ ประมาณ สองสามร้อย บาทเลยประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นเป็นประจำ แล้วก็ที่สำคัญคือพอทาปุ๊บเนี่ย ปากชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำพิมเป็นคนหนึ่งที่ปากแห้งตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นลิปสติกที่พิมใช้เนี่ยพิมต้องการความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมาช่วยนะคะ ถัดจากอันนี้นะคะ ก็อยากเป็นอันนี้เลยนี่ อันนี้ของ Can Make นะคะ รุ่นนี้ที่จะบอกเป็นรุ่นที่น่าจะแบบ best เลยอะของ Can Make นะคะ นี่คือรุ่น Stay On Balm Rouge นะคะ ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ พิมมีทุกสี <laughs> ต้องบอกว่ามีทุกสีนะคะ แล้วก็ชอบทุกสีเลยนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยคือแบบว่าทาเป็นลิปสติกที่ทาง่ายกัน ทาง่ายเพราะอะไรสีไม่เข้มไม่จัดมากจนเกินไปนะ แล้วก็มีความนุ่มลื่นเวลาทานะคะ ทำให้เวลาทาเนี่ยคุณไม่ต้องมีกระจกก็ได้คุณก็ทาแล้วก็กะกะเดาๆเอา ถ้าเกิดรู้สึกว่าตรงไหนมันเลอะก็เอามือเกลี่ยๆกลับเข้าไปอะไรประมาณนี้มันก็กลับเข้าไปนะมันก็หลุดออกมาได้ง่ายๆ เพราะบางลิปสติกบางตัวอย่างพวกที่เป็น Lime Crime หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณต้องมีกระจกดีไม่ดีคุณต้องใช้แปรงช่วยแล้วเอาเจ้าเขาเรียกอะไรคอนซีลเลอร์รอบกรอบอีกคือมันเป็น high maintenance นะคะ พวกนี้จะเป็น low maintenance แล้วก็ใช้แล้วมีความสุขเพราะว่าปากคุณจะชุ่มชื่นตลอดทั้งวัน กินก็ได้คุยก็ได้ไปไหนก็ได้แล้วหลังจากทาแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นคราบติดขอบปากด้วยนี่สำคัญมากๆเพราะว่าลิปสติกบางตัวเนี่ยนะคะพอหลังจากทาแล้วเนี่ยเป็นคราบติดขอบปากน่ารำคาญมากนะคะอีกสองตัวนะคะ อันนี้จะเป็น Rosy Tint Lip นะคะของ อี ทู ดี House นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกเมื่อประมาณช่วงปลายปลายปีนะคะ แต่ต้องบอกว่าแท่งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งแท่งที่พิมพ์ออกไปซื้อเพิ่มนะคะ สีนี้คือสีเบอร์เจ็ด บนปากพิมพ์ตอนนี้เลยนะคะ อันนี้นี่พิมพ์ใช้แปรงข้อเสียอย่างเดียวของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยคือว่าตรงหลอดตรงนี้นะคะ เป็นหลอดที่ค่อนข้างแข็ง แต่เวลาใช้เนี่ยต้องบีบขึ้นมา ต้องบีบขึ้นมานะคะบางทีเนี่ยบีบจนเรียกว่านิ้วโป้งเนี่ยหงิกเลยทีเดียวนะคะกว่าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์จะขึ้นมานะคะแต่ต้องบอกว่าเป็นลิป เป็นลิปครีมแล้วกันเป็นลิปครีมในในรูปแบบนี้ค่ะพอทาแล้วจะเป็นสีด้านเช่นนี้นะคะเขาก็มีหลายสีเพราะอันนี้เบอร์เจ็ดคิดดูพิมพ์เข้าใจว่ารู้สึกจะมีแปดเบอร์หรืออะไรประมาณนี้นะคะก็คือเรียกว่ามี เจ็ดแปด สีเลยทีเดียวสำหรับลิปสติกแท่งอีกหนึ่งคืออันนี้นี่จะเป็นออกแนว high-end นิดนึงนะคะนี่จะเป็นของโพลารุ่น V-Vogue นะคะจะเป็นลิปสติกสีโทนแดงนะคะแท่งเดียวที่พิมพ์มั่นใจที่จะทาไปข้างนอกแล้วรู้สึกว่าลิปปากพิมพ์เนี่ยจะไม่แห้งแน่นอนไม่ต้องพกลิปมันไปก็ได้ถ้าเกิดเอาแท่งนี้ไปนะคะอันนี้จะเป็น Polar V-Vogue Lipstick เบอร์เจ็ดสิบแปดนะคะเบอร์เจ็ดสิบแปดเป็นแท่งนี้เป็นสีแดงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นลิปสติกสีแดงของยี่ห้ออื่นเนี่ยก็มีถามว่าที่สวยกว่านี้ที่เฉดถูกใจกว่านี้มีไหมมีนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ปากแห้งเพราะนั้นสิ่งที่เรามองหาเราจะมองหาลิปสติกที่เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับริมฝีปากแล้วก็ทาได้ง่ายนะคะอันนี้ก็เช่นกันเป็นประเภทแบบทาๆแล้วก็เอามือแบบถูๆข้างๆเกลี่ยให้มันอะไรประมาณนี้นะคะได้สำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะชิ้นที่ ยี่สิบหก ของวิดีโอนี้นะคะคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะขาดไม่ได้นะคะ Urban Decay All Nighter by Skindinavia นะคะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น setting spray นะคะ setting spray หลังจากที่คุณแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยถ้ารู้ว่าวันนั้นแต่งแต่เจ็ดโมงเช้าอยากจะให้มันอยู่ไปถึงหกโมง หกโมงเย็นสองทุ่มประมาณนี้เนี่ยนะคะบางทีเนี่ยแค่การแต่งอัดจัดเต็มอย่างเดียวมันไม่พอบางทีเราต้องการตัวช่วยนะคะตัวนี้เนี่ย All Nighter นะเขาจะมีสองรุ่นหรือไงเนี่ยนะคะของ Urban Decay นะที่ผลิตร่วมกันกับ Skindinavia นะคะตัวนี้ชอบมากถ้าเกิดว่าขวดนี้หมดก็คาดว่าอาจจะไปหาขวดใหญ่มาใช้หรืออาจจะอย่างว่าเนอะผู้หญิงแล้วก็ไปหายี่ห้ออื่นๆมาลองใช้บ้างอะไรบ้างนะคะจะได้ทดสอบกันไปนะคะเอาละค่ะตอนนี้ก็ครบทั้งหมด ยี่สิบหก ชิ้นแล้วนะคะหวังว่าจะมีชิ้นไหนที่โดนใจบ้างหรือว่าเอ้ยเออก็น่าไปลองบ้างอะไรประมาณนี้นะคะเพราะนั้นเดี๋ยววิดีโอประมาณนี้นะคะ best off นะคะก็จะมาอีกครั้งหนึ่งตอนปีหน้าแล้วกันนะคะเอาละค่ะวิดีโอนี้นะคะชอบกดไลค์ใช้กดแชร์มีอะไรอยากจะติชมคอมเมนต์ไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ